เราจะมาคุยเกี่ยวกับตำนานนะครับที่มีระบุอยู่ในเกมนั่นก็คือเป็นตำนานของเทพีแห่งดวงจันทร์เทพีแห่งดวงจันทร์เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็น3เทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจะเรียกว่าในโลกใบนี้เลยก็ได้นะครับมีอํานาจแบบว่าพลังแบบอยู่เหนือแบบเกือบทุกทุกสรรพสิ่งเลยก็เราจะมีเนื้อหาที่เริ่มจากเนื้อหาจากในเกมก่อนข้อมูลจากในเกมก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะบวกแล้วก็ผสมการวิเคราะห์ นะครับการตั้งทฤษฎีไปด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากนี่ก่อนเลยนะครับเนื้อหาแรกก่อนเลยนะครับคุณสามารถไปตามอ่านเรื่องราวของเทพีแห่งดวงจันทร์ได้จากในหนังสือในเกมเลยเรื่องราวมันจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ได้พบเทพแห่งดวงจันทร์หรือว่าเทพีแห่งดวงจันทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวนี้อยู่ในหนังสือที่มีชื่อว่าป่าไผ่ใต้แสงจันทร์ยามค่าคืนอ่ะมันมีพูดถึงอะไรบ้างนะครับเขาได้เล่าเรื่องราวว่ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่หลงเข้าไปในป่าไผ่นะครับแล้วก็ไปเจอมีแพนด้าถุย <laughs> มีแพนด้าผ้าบอคอแตกนะครับไปพบกับหญิงสาวชุดขาว รูปร่างสูงโปร่งบรรยากาศที่เขาได้เจอหญิงสาวคนนั้นนะครับเขาก็ได้บอกประมาณว่าหยดน้ําแวววาวดุดไข่มุกส่องประกายอยู่บนชุดของหญิงสาวคนนั้นเธอสวมเสื้อคลุมกันฝนเธอมีในตาสีทองที่เปล่งประกายรละยิบรละยับและการที่หนุ่มคนนั้นได้ไปเจอกับหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งนะครับ หญิงสาวคนนั้นได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับหนุ่มคนนั้นฟังผู้หญิงคนนั้นนะครับเขาบอกว่าในอดีตอันยาวนานมีดวงจันทร์อยู่สามดวงบนท้องฟ้าในยามค่าคืนพวกเธอเป็นพี่น้องกันพวกเธอมีอายุยืนยาวกว่าเทพหิน,นแปลว่าอะไรครับเราได้ข้อมูลก็คือว่า เทพีแห่งดวงจันทร์หรือว่าสามพี่น้องแห่งดวงจันทร์เนี่ยอยู่มานานแบบนานมากๆและนานแบบโคตรนานเลยพวกเธอเป็นราชินีแห่งท้องฟ้ายามค่ำคืนในทุกๆสิบวันสามพี่น้องจะผัดเปลี่ยนกันขึ้นครองบัลลังก์เรียกได้ว่าทั้งสามพี่น้องเนี่ยก็เป็นเหมือนกับราชินีเป็นเหมือนกับเทพีแห่งดวงจันทร์คือมีตำแหน่งเดียวกันเลยทั้งสามพี่น้อง สามพี่น้องมีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับมีอาเรียนะครับมีคนที่ชื่อว่าซอนเนตนะครับแล้วก็มีคนที่ชื่อว่าแคนนอนซึ่งอันนี้ก็เป็นชื่อหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นชื่อจริงๆหรือว่าเป็นนามแฝงหรือเป็นอะไรก็ยังไม่มีการการันตีนะครับในตำนานเล่าไว้เพียงแค่แค่เพียงเท่านี้แล้วตำนานมีอะไรที่กล่าวเพิ่มเติมบ้างนะครับ หญิงสาวปริศนาคนนั้นที่มีในตาสีทองเขาได้เล่าต่อว่าดวงจันทร์ทั้งสามมีคนรักคนเดียวกันนั่นก็คือดาวประกายพึกไม่รู้ทำไมสามพี่น้องแห่งดวงจันทร์ถึงรักผู้ชายคนเดียวกันอันนี้เนื้อเรื่องไม่ได้เปิดเผยในตำนานไม่ได้เปิดเผยและจนกระทั่งวันหนึ่ง หายานะมาเยือนเกิดภัยพิบัติที่พิกโรคทั้งใบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวภัยพิบัติได้ทําลายรถม้าราชชนีทำลายโถงแห่งดวงดาวเรียกได้ว,ว่าทำลายที่อยู่อาศัยของสามพี่น้องแห่งดวงจันทร์เลยทีเดียวและอยู่ดีๆก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับสมพี่น้องแห่งดวงจันทร์กลายเป็นศัตรู และมันลงเอยที่ความตายเหลือเพียงร่างอันซีดเซียวร่างเดียวก็คือว่าอยู่ดีๆนะครับอยู่ดีๆอ่ะมันก็เกิดภัยพิบัติหรือหายนะอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาซึ่งมีต้นต่อมาจากอะไรก็ไม่รู้นะครับในเนื้อเรื่องอยังยังไม่ได้เปิดเผยนะครับแล้วหลังจากภัยพิบัตินั้นอนะ่ะมันก็ทําลายทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขาเรียกว่ามันเปลี่ยนโลกไปทั้งใบเลยการทําลายเนี่ยหรือว่าภัยพิบัติในครั้งเนี้ยนะครับอยู่ดีๆก็ทําให้3พี่น้องเนี่ยฆ่าฟันกันเองและเขาบอกว่าเหลือเพียงแค่ร่างอันซีเสียวก็คือเหลือเหลือเพียงแค่คนเดียวจากที่ดวงจันทร์มี3ดวงตอนนี้เหลือเพียงแค่ดวงเดียวหญิงสาวชุดขาวคนนั้นนะฮะเขาได้เล่าเรื่องราวเพิ่มเติมว่าก่อนที่ บรรพบุรุษแห่งเทพจะสร้างสวรรค์ขึ้นมาสวรรค์อย่างที่เรารู้จักกันนะครับสวรรค์นเนี่ยก็คือเซเลเทียนั่นเองก่อนที่จะมีเซเลเทียขึ้นมาพวกเทพเนี่ยเคยท่องอยู่บนโลกมนุษย์เทพเจ้าหลายตนเลยนะเคยใช้ชีวิตแบบนั้นก็คือใช้ชีวิตแบบร่วมกันกับมนุษย์เลยหรือใช้ชีวิตก่อนที่จะมีมนุษย์เกิดขึ้นมาอีก เรียกได้ว่าเทพเจ้าเนี่ยแหละก็เคยแบบอ,อยู่บนพื้นโลกมาก่อนด้วยก่อนที่จะไปสร้างเซเลเทียแล้วก็อาศัยอยู่บนเซเลเทียเราได้ข้อมูลอะไรจากข้อมูลตรงนี้บ้างครับแปลว่าเทพเจ้าที่อยู่บนเซเลเทียเนี่ยไม่ได้มีแค่ตนเดียวมีหลายองค์และมีหลายตัวตนด้วยแต่เทพเจ้าจะมีความสามารถอะไรบ้างและจะมีอะไรอยู่ข้างบนนั้นบ้างเราไม่รู้ครับเรื่องราวเป็นสิ่งที่ที่เรารู้เพียงแค่นี้นะครับจากการที่ หญิงปริศนาที่เขาได้เล่ามาเขาบอกว่าความทรงจำโบราณที่อยู่เหนือโลกมนุษย์นี้ไม่ว่าจะเทพเจ้าหรือมนุษย์ถ้าเกิดเขาได้ฟังสิ่งที่ฉันได้เล่าเรื่องนี้คงเศร้าใจไม่ต่างกันต่อให้เป็นความรู้สึกของเทพหรือเป็นมนุษย์แหละนะครับยังไงก็ต้องรู้สึกว่าเราได้ฟังเรื่องนี้แล้วเราก็ต้องรู้สึกเศร้าใจนะฮะทีนี้นะครับพอเรามาดูข้อมูลต่างๆแล้วเนี่ย จากตำนานเรื่องราวของ3เทพีหรือว่า3มเทพแห่งดวงจันทร์นะครับเราพอที่จะแกะข้อมูลอะไรออกมาได้บ้างและมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างข้อมูลแรกเลยก็คือว่าสิ่งที่เด็กหนุ่มคนนั้นได้เจอเด็กหนุ่มคนนั้นบอกว่าเทพี TP แห่งดวงจันทร์หรือว่าหญิงสาวปริศนาคนนั้นน่ะมีในตาสีทองที่เปล่งประกายตอนนี้ในเกม มีอะไรที่ดูเป็นเทพแล้วมีในตาสีทองบ้างใช่ครับหนึ่งในนั้นคืออโนกอสอโนกอสีมีในตาสีทองนะครับแปลว่าความเป็นไปได้ที่อโนกอสอาจจะเป็นหนึ่งในเทพีแห่งเทพแห่งดวงจันทร์หนึ่งในสามะนะครับก็เรียกได้ว่ามีความเป็นไปได้ในระดับหนึ่งเลยบางทีเทพีทั้งสาม ที่บอกว่ามีสองคนตายอาจจะไม่ตายจริงก็ได้หรืออาจจะตายจริงก็ได้นะครับเนื่องจากในเกมมันยังไม่ได้เปิดเผยนะครับเราจึงสามารถเดาไปได้หลายกรณีหรือวิเคราะห์ได้หลายกรณีถ้าเกิดเราวิเคราะห์ว่าหนึ่งในนั้นที่รอดมาเป็นอโนกอสจะบอกว่าอโนกอสเนี่ยเคยอยู่บนพื้นโลกมาก่อนแล้วเป็นหญิงสาวที่มีจิตใจที่งดงามมากๆเป็นไปได้ไหมก็มีความเป็นไปได้ หรือหญิงสาวคนนั้นไม่ใช่อนโนกอสแต่อาจจะเป็นไพมอนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับคือไพมอนเนี่ยมันมีสิ่งที่มันน่าสงสัยน่าสงสัยคือน่าสงสัยไงนะครับคุณจำสัญ,ญลักษณ์รูปนะครับของพรแห่งดวงจันทร์ได้ไหมอ่าผมซูมให้นะพรแห่งดวงจันทรเนี่ยนะครับหรือเทพีแห่งดวงจันทร์เนี่ยมีความคล้ายกับไพมอนมากมากนะครับ มันจะมีรูปรูปหนึ่งที่เป็นรูปของไปมอนนะครับเป็นรูปตอนสมัยเกมยังเป็นเซิร์ฟเบต้าอยู่เลยไปมอนเนี่ยในเซิร์ฟเบต้าตอนนั้นนะครับ mm hmm. เขาเนี่ยเคยมีรูปโปรโมทที่ไปมอนถือกระทาเว้ถือกระทาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่ไม่รู้ว่าทําไมอยู่ดีๆกระทานี้ถึงโดนเปลี่ยนออกไปตอนที่เกนชินเปิดตัวแล้วไปมอนไม่ได้ถือกระทานี้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะสปอยเกินไปหรือเปล่าหรือหมีกลัวว่าผู้เล่นจะรู้อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเออมันเลยมีความเป็นไปได้ที่สามพี่น้องแห่งดวงจันทร์เนี่ยบางทีนะไปมอนก็อาจจะเป็นคนเดียวกับอโนกอสหรือไปมอนอาจจะเป็นพี่น้องกับอโนกอสก็เป็นไปได้และทีนี้ทำไมไปมอนถึงตัวเล็กลงนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังในหลายๆคลิปนะครับว่า เวลาพวกเทพในเกมเนี้ยนะครับหรือในดินแดนเทวัตเนี่ยใช้พลังมากๆนะครับมันจะเกิดการสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไปเรายกตัวอย่างเช่นหมีโกบ้าก็ได้หมีโกบ้าเนี่ยเคยเป็นเทพแห่งเตาไฟเคยแบบตัวใหญ่และมีพลังมหาศาลแต่แบ่งพลังไปให้ผืนน้ำผืนดินแบ่งพลังไปช่วยเหลือผู้คนนะครับจนตัวเองสูญเสียพลังไปและตัวเล็กลงก็ มีความเป็นไปได้ที่เทพีแห่งดวงจันทร์จะเสียพลังไปแล้วตัวเล็กลงนะครับอ่าอันนี้คือเป็นการวิเคราะห์นะนะครับแล้วทีวนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจอีกอ่านะครับอ่าเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจเว้ยคือพอเราเอาลักษณะสิ่งที่ชายเด็กหนุ่มคนนั้นที่เขาได้เจอนะครับเขาบอกว่านอกจากจะมีในตาสีทองแล้วหญิงสาวปริศนาคนนั้น สวมเป็นชุดเสื้อคลุมเสื้อคลุมแบบว่าเป็นเสื้อคลุมกันฝนน่ะนะฮะมันเลยแบบเอาจริงๆตอนเนี้ยมันมีประเด็นในเรื่องของรูปปั้นที่อยู่ตรงอินาซึมาเวตอนแรกเนี่ยเราก็เคยวิเคราะห์ออกันในหลายๆมุมนะครับว่าเฮ้ยเทพสายฟ้ารุ่นแรกหรือเปล่าถ้าเทพสายฟ้ารุ่นแรกไม่น่าใช่ไม่เหมือนมาโกโตะเพราะมาโกโตะไว้ผมหน้าม้าเหมือนกับไรเดน เฮ้ยยาเอกหรือเปล่าจะว่าไปตอนแรกก็คิดว่าเป็นยาเอกแต่ทีนี้เฮ้ยแต่เขาไม่ได้เล่าอะไรเพิ่มเติมเลยในเนื้อเรื่องมันแปลกมากๆเลยนะครับรูปปั้นอยู่บนเอ่อไอไอที่ไอที่มันอยู่ตรงในแถววังของไรเดนอน่ะนะฮะมันแอบคล้ายกับพรแห่งดวงจันทร์หรือว่าเทพีแห่งดวงจันทร์ครับมันน่าสงสัยมากๆ แล้วมันมีจุดเชื่อมโยงยังไงคุณอย่าลืมนะว่าชาวอินาซึมะชาวบรรพบุรุษนะครับนับถือเทพแห่งดวงจันทร์คือยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเราไปดูกันในเกมเลยไปดูแบบให้เห็นกันจะจะเลยนะฮะอ่นนี้นะครับคุณลองสังเกตลูกปั้นอันนี้และคุณดูที่ BP มันแอบคล้ายกันเหมือนกันนะปีกอันเนี้ยนะครับ ที่สามารถรวบรวมพลังของวิชั่นและกักเก็บพลังของวิชั่นได้มันแอบคล้ายกับปีกของ BP เว้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอันนี้เป็นสิ่งที่น่าที่น่าสงสัยแล้วว่าทําไมเนื้อเลือกอินเนซมาถึงไม่เปิดเผยเรื่องของรูปบ้านนี้และมันคล้ายกับเทพีแห่งดวงจันทร์อ่าเดี๋ยวนะทีนี้เราไปที่เกาะซูรูมีกันชาวอารยธรรมโบราณของเกาะซูรูมินะครับนับถือเทพบ,บนเซเลเทีย แล้วนอกจากเทพบนเซเลเทียแล้วก็มีเทพแห่งดวงจันทร์ด้วยนะครับเทพแห่งดวงจันทร์อ่ะนี่เนาะมีนับถือเทพแห่งดวงจันทร์ด้วยนะครับชัดเจนเลยว่ามีผู้คนมีราชามีการนับถือมีการบูชาดวงจันทร์นะครับแล้วทีนี้ข้อมูลนี้นะครับมันน่าสนใจและมันสําคัญยังไงอ่ะเราไปดูกันเมื่อกี้ตรงกงําแพงอ่ะ เห็นดวงจันทร์คนนับถือดวงจันทร์นะครับและเห็นรูปปั้นที่ไรเดนก็จะเรียกได้ว่าผมก็ไม่ผมไม่รู้นะว่าไรไรเดนนับถือหรือเปล่าแต่ดูเหมือนผู้คนในอินาซึมะจะนับถือรูปปั้นนี้เหมือนกันนะครับแล้วพอเรามาเทียบดูทรงผมหน้าตาหรือไายผมอะไรเงี้ยคุณจําได้ไหมที่เด็กคนนั้นเขาบอกว่าเขาเจอหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่มีในตาสีทองและสวมชุดเป็นเสื้อคุมกันฝนนะครับ ตัวของเขาเนี่ยเป็นแบบเป็นดูเหมือนแบบมีออร่าแบบแสงสีขาวอยู่รอบๆตัวแบบเปล่งประกายมากๆเลยนะครับดูไม่ใช่คนธรรมดาดูไม่ใช่บุคคลที่จะเป็นมนุษย์ทั่วไปในโลกใบนี้นะครับและเรามาดูผ้าคลุมเนี่ยเราสังเกตผ้าคลุมเนาะพอเราดูผ้าคลุมเนี่ยโอ้ใหม่กอดมันโคตรคลายเลยว่ะมันคลายมากเลยอะ หรือบางทีอันนี้อาจจะเป็นลูกปั้นโบราณก็เป็นไปได้มันเลยน่าสงสัยตัวตนของไปมอนและตัวตนของอโนกอสหรือว่าไปมอนจะเป็นหนึ่งในสามเทพีแห่งดวงจันทร์หรือเปล่าไปมอนเนี่ยมันดูมีอะไรที่แบบลึกลับซับซ้อนอะสามารถแบบว่าแหวกมิติไปมาได้อะไรแบบเนี้ยนะฮะนั่นก็คือเขียร์หน้าไง <laughs> เออเนาะมันดูแบบมันดูมีหลายประเด็นนะครับที่น่าสงสัยอ่านะครับทีน่นี้คือถ้าพูดถึงเคียร์หน้านะครับเราก็จะสังเกตว่าเอาพี่ไปม่อนดวงตาเนี่ยไม่ใช่เป็นดวงตาสีทองแบบที่เด็กคนนั้นพูดไม่ใช่หรอถ้าเกิดคุณได้ตามเกมนี้แล้วคุณได้เล่นเกมนี้นะครับคุณจะรู้ว่าไอการที่ดวงตาเปลี่ยนสีได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันดูปกติในใน ในเขาเรียกว่าในเกมที่หมีสร้างมากๆบุคลิกจริงไหมสวมชุดสีขาวนะครับมีเสื้อคลุมกันฝนในตาสีทองบางทีตอนที่เป็นในตาสีทองอาจจะเป็นตอนที่มีพลังแบบฟูลพาวเวอร์หรือเปล่าเลยน่าสงสัยอันนี้ผมยังไม่ได้ไม่ได้โยงอะไรกับเคียร์หน้านะผมเป็นการยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะครับว่าในเกมโฮงไกเขาก็ใช้ในเรื่องของดวงตา ขึ้นมาเหมือนกันอสมาชิกใหม่คุณ like, คไลฟ์นะครับซาอะไรซาติระมะซาติระสมัครสมาชิกมาแตงกี้มากเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นที่เด็กหนุ่มคนนั้นเขาบอกว่าเทพที่เขาเห็นเนี่ยนะครับมีดวงตาสีทองแต่ไปมอนมีดวงตาสีฟ้าเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตเวยเหมือนแบบโคตรเหมือน และอย่างที่เรารู้กันว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามในค่ายหมีเนี่ยเขาจะชอบเล่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับดวงจันเว้ยเคียรน่ก็มีความเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์เห็นว่าชื่อของเคียรน่อะไรแบบนี้จริงไหมหรือว่าในเกมพงไก่ก็มีพูดถึงเรื่องราวของดวงจันทร์เหมือนกันดวงจันทเนี่ยเหมือนหมีจะให้ความสําคัญกับดวงจันทร์มากๆเลย เคียนาแปลว่าเทพแห่งดวงจันทร์นั่นแหละเห็นเห็นเห็นเขาบอกว่าคนจีนเห็นเขาบอกว่ามันแปลว่าแบบนั้นเหมือนกันเนาะใช่ไหมชื่อของเคียนาแปลว่าเทพแห่งดวงจันทร์และทีเนี้ยสามเทพีแห่งดวงจันทร์เนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาตายจริงหรือเปล่าสองคนนั้นนะ่ะถ้ายังไม่ตายมันก็อาจจะสามารถมองได้ได้แล้วว่าอ่าโอเคอนโนกอสอาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่งในเทพบียร์งดวงจันทร์ไปมอนอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยและอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันมีเทศกาลไหว้วาจันทร์มีอะไรด้วยอาใช่ถูกต้องครับอืมแล้วอย่างไปมอนเนี่ยคือมันน่าสงสัยมากๆเลยเว้ยถ้าคุณสังเกตที่ตัวของไปมอนจริงไหมมันจะมีสัญ,ญลักษณ์ที่เหมือนแบบเหมือนเสาบนเซเลเทียหรือเหมือนพวกไอเสาวาร์ปอะไรแบบเนี้ยนะครับที่มันดูแบบดูลูลรามันดูแบบเฮ้ย ไปมอนนี่เธอเป็นใครกันแน่เธอไม่ใช่แค่เอตัวเล็กๆน้อยๆที่ตะกะใช่ไหมหรือเธอไม่ใช่อาหารทุกเฉินธรรมดาใช่ไหมอืมเนี่ยสังเกตปะ่ะพวกสัญ,ญลักษณ์ของไปมอนเนี่ยแล้วตามที่ยิงสาวคนนั้นนะครับได้เล่าให้เด็กชายฟังเขาบอกว่าก่อนที่เทพจะขึ้นไป,ไปอยู่บนเซเลเทียนะครับ เทพเนี่ยเคยท่องโลกมนุษย์มาก่อนมันก็ไม่แปลกที่จะมีสิ่งก่อสร้างหรืออารยธรรมต่างๆที่หลงเหลืออยู่บนโลกมนุษย์ก่อนทีิเทพจะขึ้นไปด้านบนและมันหลงเหลือสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันมันก็เป็นไปได้และทีเนี้ยในเกมเนี่ยมันจะมีสัญ,ญลักษณ์ที่อยู่ตรงตัวของไปมอนจริงไหมไม่ได้แค่อยู่ตรงตัวของไปมอนแต่อยู่ในหลายๆจุดของในดินแดนเทวัตเลยนะครับหรือแม้แต่เกมฮงไกก็มีสัญ,ญลักษณ์นี้เหมือนกัน นะฮะมันคือสัญ,ญลักษณ์ที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ T เคเว t a ใช่ไหมสัญ,ญลักษณ์นี้นะครับจากที่ผมเนี่ยไปสืบหาข้อมูลและไปตามอ่านมาเขาบอกว่ามันสามารถตีความหมายได้หลากหลายความหมายมากๆขึ้นอยู่กับว่าอนิเมะเรื่องนั้นหรือหนังเรื่องนั้นหรือคนที่จะเล่าเรื่องนั้นหรือเกมเกมนั้นเอาไปตีความว่าอะไร คุณจะแปลว่ามันคือสามสิ่งนรกโลกสวรรค์ก็ได้หรือถ้าเกิดที่เราพูดคุยกันอยู่สามพี่น้องแห่งดวงจันทร์เป็นสามสมดุลก็มีความเป็นไปได้อดีตปัจจุบันอนาคตก็เป็นไปได้ใช่เพื่อนที่แสนดีที่น่าสงสัยผมเลยไม่คิดว่าไปมอนนะ่ะจะร้ายคือจากจากที่เราดูข้อมูลนะ ถ้าเกิดสมมติว่าไปมอนเป็นเป็นเทพีแห่งดวงจันทร์จริงอะนะครับเขาไม่น่าที่จะไม่น่าที่จะเป็นคนที่แบบดุร้ายอะไรแบบนั้นนะหรือไม่น่าที่จะแบบโหดโหดถึงกับแบบอโนกอสอะอันนี้แหละผมเลยคิดว่าบางทีไปมอนอาจจะไม่ใช่คนเดียวกับอนโนกอสอาจจะมีความเป็นไปได้คือแต่ก่อนอะมันยังไม่มีข้อมูลในพวกนี้เปิดเปิดเผยมาจริงปะเราก็เลยยังไม่รู้ว่าเอ้ย อโนกอสมันคือไปมอนหรือเปล่าวะคือตอนนั้นอ่ะมันมีแค่ทฤษฎีเดียวตอนที่เราเพิ่งเล่นเกมนี้ใหม่ๆห,หรือไปมอนเธอน่าจะมีพลังอะไรบางสิ่งบางอย่างสินะแล้วทีนี้อ่ะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของสัญลักษณ์สามอย่างจริงไหมถ้าเราพูดถึงเอสมดุลน,นะครับสามพี่น้องแห่งดวงจันทร์มีโลกนระกสวรรค์ตอนนี้อยู่บนสวรรค์มีใครมีอโนกอสโลกเนี่ยอาจจะหมายถึงไปมอนก็ได้ ส่วนนาลกเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าอีกคนนึงจะเป็นยังไงเนื่องจากเราไม่ดูข้อมูลว่าว่าไอ้ที่ตายอะ่ะคือตายจริงไหมสอคนนั้นเทพี TP แห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองเดี๋ยวคุณคุณเมื่อกี้เราคุยเรื่องของเทพีแห่งดวงจันทร์แล้วใช่ไหมเราคุยเรื่องของอโนกอสไปแล้วนะครับถ้าเราจําได้ผมจะเล่าเรื่องราวของเมืองมอนสเตดให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ เมืองมอสแตเนี่ยจะมีอารยธรรมที่ชาวชาวเมืองมอสแตเนี่ยในยุคแต่ก่อนนะครับเขาจะมีเทพที่เขานับถือเขาจะเมืองน,นี้จะนับถืออยู่สองเทพมีเทพแห่งลมนะครับเบนตี้ขี้เมาเทพคนแรกอันนี้คือเทพคนแรกนะครับ เทพคนแรกที่ได้รับการแต่งตั้งนะฮะไม่นับคนที่ไอ้นี่นะคนที่มาก่อนเวนตี้นะคนนั้นคือเขาแบบปกครองแบบไอ้นี่นะครับแบบเผด็จการนะครับแต่ว่าเวนตี้เนี่ยเป็นคนที่มาปลดแอกและเป็นเทพที่ได้รับการแต่งตั้งจากบนเซเลเทียว,ว่าเป็นเทพแห่งลมคนแรกเทพขี้เมาของเราต่อไปเทพคนที่สองนะครับเทพคนที่สเนี่ยที่ชาวเมืองมอนสเตอนับถือนะครับคือเทพแห่งการเวลา เทพแห่งกาลเวลาเนี่ยอยู่นะบริเวณโซนตรงนี้โซนตรงนี้นะครับมันจะมีเกาะลับอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีซากประหลักหักพังต่างๆนะครับที่อยู่ในโซนนี้และทีเนี้ยถ้าคุณจําได้โซนนี้เราเจอใครครับนึกออกไหมฮะใครเอ๋ยใครเอ่ยที่เรามาเจอตรงนี้ตรงต้นเกมเป็นจุดในโซนที่เทพแห่งกาลเวลาหายไปเขาคือใครกันหนอ ทำไมอยู่ดีเทพเทพีพ่แห่งดวงจันทร์ถึงจมน้ำอ่ะอันนี้จะคล้ายๆกับประเด็นที่ผมเคยคุยนะใช่ตรงจุดโซนเนี้ยคือจุดที่เราเจอกับไปมอนเวและตรงจุดเนี้ยนะครับมันเป็นมันเป็นจุดที่ชาวเมืองเนี่ยนับถือเทพแห่งการเวลาคือมันจะมีเรื่องราวของทฤษฎีคุณจําได้ไหมว่ามีโกบ้าใช้พลังจนร่างกายหดเล็กลงอะ่ะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ทฤษฎีส,สิมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในเนื้อเรื่องเลยนะครับไปมอนเนี่ยการที่เราเจอไปมอนในเนื้อเรื่องเนี่ยเราจึงสามารถมองได้สองแบบบินได้แต่จมน้ําเอาจริงอะ่ะมันแอบมันมีเหตุมีผลนะคุณคุณลองนึกภาพตามนะครับเหตุผลแรกเนี่ยคือไปมอนมันเบอร์บาเองเว้ยบินแล้วแบบซื้อแบบซื้อบื้อนะครับแบบเบอร์บาจมน้ําเองเบอร์เองอะ่ะเวอร์เองกับกรณีที่สอง กรณีที่สอง่ะเราจะอ้างอิงกับเรื่องราวของหมีโกบ้าหมีโกบ้าจากที่เคยมีพลังใช้พลังอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะครับพลังหมดแล้วตัวหดเล็กลงและไม่สามารถควบคุมพลังนั้นได้และทีนี้ในเรื่องของตำนานของเมืองมอนสเต็ปนะครับเขาบอกว่าอยู่ดีๆเทพแห่งการเวลา ก็ถูกลบเลือนไปมันแปลกมากเลยที่ว่าเทพแห่งกาลเวลาหายไปไหนทำไมอยู่ดีผู้คนถึงลืมเรื่องราวของเทพแห่งกาลเวลาลืมเลยนะเว้ยคืออย่างพวกเทพอย่างเวนตี้เนี่ยยังรู้เรื่องราวของเทพแห่งกาลเวลาอยู่แต่ไม่พูดให้เราฟังแต่ผู้คนทั่วไปลืมตัวตนของเทพที่เคยบูชานับถือเฉยเลย อ่ะอันนี้คือการวิเคราะห์นะว่าบางทีไปมอนไปมอนในร่างนี้อ่ะสมมุตินะครับสมมุตินะว่าถ้าเกิดไปมอนเป็นเทพแห่งการเวลาอสมมุตินะแล้วก็เป็นเทพีแห่งดวงจันทร์นะครับถ้าเป็นเทพีแห่งดวงจันทร์จะมีพลังแห่งการเวลามันก็ไม่แปลกอยู่แล้วดูอโนกอสดีพลังอย่างขนาดนั้นเลยอ่ะสมมุตินะสมมุติว่าไปมอนเนี่ยเป็นร่างนี้อ่ะร่างนี้สมมุตินะร่างนี้เนี่ยร่างร่างตัวโตเนี่ยร่างโตเนี่ยนะครับร่างที่มีร่างที่ปกคลุมเสื้อเนี่ยร่างในสมัยก่อน สมมุติว่าเขาใช้พลังอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อช่วยเหลือใครบางคนไปหรือเพื่อเปลี่ยนชะตากรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างไปและพลังเขาจะหายไปเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับเขาจะใช้พลังอะไรบ้างอาจจะแบบปลุกเราให้ตื่นจากการผนึกก็เป็นไปได้หรือใช้พลังที่เกี่ยวกับการเวลา และสูญเสียพลังทําให้จมน้ําเราบาังเอิญตกตกปลาได้พอดีนะครับถ้าเกิดไปมอนมีพลังของเทพแห่งการเวลาหรือพลังของเทพีแห่งดวงจันทร์แปลว่าเขารู้อะไรครับรู้อนาคตรู้ปัจจุบันรู้อดีตจริงไหมฮะการที่เขารู้สิ่งนี้เขาอาจจะคํานวณไว้แล้วว่าเขาอาจจะได้มาเจอกับนักเดินทางและนักเดินทางอาจจะช่วยอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ คือตอนเนี้ปมเนื้อเรื่องนะไม่ได้มีแค่แค่ปมของเซเลเทียปมของอบิสปมของเทพน้ำแข็งปมของเมืองเคลียาหรือปมบอ,อื่นแต่ตอนนี้มีปมของสามเทพีแห่งดวงจันทร์ด้วยเกาะอบิสเป็นรูปดวงจันทร์เออวะเกาะเกาะอบิสเป็นรูปดวงจันทร์ เออว่ะเฮ้ยหรือเทพแห่งดวงจันทร์อีกอีกอีกคนนึงจะไอ้นี่ปะจะอยู่อยู่อบิทปะวะสวรรค์อโนกอสโลกไปมอนนรกคืออบิดก็ครบสามเทพแห่งดวงจันทร์พอดีเออว่ะวินน่าสนใจจังเออว่ะหรือสามเทพแห่งดวงจันทร์อีกคนนึงอยู่ในอบิทวะ มันก็ตรงไอ้นี่มันก็ตรงตรงสัญ,ญลักษณ์ของไปมอนเลยเนาะเนี่ยไอตรงสัญ,ญลักษณ์ไอตรงเนี้ยสัญ,ญลักษณ์สามตาเนี่ยนะครับสมดุลเนะน่ะนรกโลกสวรรค์เออว่าเกาะมันเป็นจันเซียวเออผมเพิ่งสังเกตนนเนี้ยคุณไม่ได้มาจากโลกนี้ดังนั้นฉันจึงทำนายโชคชะตาให้คุณไม่ได้ฉันบอกได้แค่ว่าการเดินทางของคุณ ยังห่างไกลจากจุดสิ้นสุดอยู่มากโมนาไม่สามารถทำนายสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในโลกนี้ได้เพราะฉะนั้นชัดเจนนะว่าตัวเราไม่ใช่คนในโลกนี้นะครับไอที่บอกว่าบีพีที่บอกว่าอ,อ่พี่น้องพี่น้ององค์หญิงองค์ชายที่มีแฝดคนนึงโดนให้ไปเขาเรียกว่าอะไรนะโดนให้ไปหาไข่มุก แห่งพลังแห่งการส,สร้างเจนิสิตเพอและก็มีอัศวินที่แบบเป็นฝ่ายแฟดผู้ชายไปตามที่ที่เขาเล่าในในบีพอ่ะมันก็มันก็ไม่ไม่ค่อยได้ดูโยงเป็นเอเธอร์กับลูมีนเท่าไหร่นะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นลยในเกมก็บอกว่าเรามาจากต่างโลกโมนาก็บอกว่าเราไม่เราไม่ใช่คนในโลกนี้เลยดูดวงให้ไม่ได้โมนาสปอยแล้วว่าเราจะต้องสูญเสียเมมในเครื่องเกม <c oughs> เออเนี่ยมูนาบอกว่าการเดินทางของคุณเนี่ยมันอีกยาวไกลอีกแสนไกลเพราะฉะนั้นเออเราต้องอัพอัพคอมนะครับอัพเมมโทรศัพท์อัพ <laughs> โทรศัพท์ให้แรงกว่านี้มูนาบอกว่าเอ๊ะเจ้าตัวน้อยที่คุณพกติดตัวมาจากไหนกันไม่ว่าฉันจะใช้วิธีไหนฉันก็ไม่สามารถอ่านดวงชะตาของเธอได้คือแบบนี้ นะครับไอการที่โมนาเนี่ยจะดูดวงชะตาไม่ได้นะมีแบบ2กรณีอย่างเราคือเรามาจากต่างโลกและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดไปมอนเป็นเทพีแห่งดวงจันทร์โมนาก็ไม่สามารถดูดวงเขาได้ครับเพราะพลังมันแบบมันคนละระดับกันเลยอะมันอยู่ห่างกันเกินอะ